สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับพบกับผมรังสรรค์ออนทัวร์ Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ครับก็ โอ้หายไปหลายวันนะครับ หายไปหลายวันมาก วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่หยุดสงกรานต์ไปนะครับ หลายวันเลย นะต้องไล่เรียง story แบบนี้ก่อนก็คือว่า ก่อนที่จะหยุดสงกรานต์นะครับ ผม ตีเปล่านะครับ เที่ยวสุดท้ายเนี่ย ผมตีเปล่ากลับมานะเนื่องจากว่าหางานกลับไม่ได้นะครับ ผมก็เลยตีเปล่ากลับมา พอกลับมาแล้วเนี่ย ก็เลยตัดสินใจว่ากลับบ้านดีกว่า เพราะอยู่ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยนะครับ กลับบ้านไปหาอะไรทำที่บ้านก็ น่าจะดีกว่า นะครับ <coughs> ผมก็เลย กลับไปที่บ้านนะครับ กลับไปที่บ้าน ก็ไปหาอะไรทำกอกๆแกกๆนะครับ ซื้อของเก่าบ้างอะไรบ้างนะครับ ทำอยู่บ้านนะครับ จนไปถึงสงกรานต์นะครับ ผมกลับไปถึงบ้านประมาณวันที่10นะครับ ประมาณวันที่10ก็ จนสงกรานต์นะครับ แล้วก็ ผ่านสงกรานต์ไปก็ งานบวชน้องชายนะครับ ก็เลยอยู่ยาวเลยนะครับ อยู่ยาวจนถึงวันที่22 23นะครับ ผมเพิ่งเดินทางกลับมาเมื่อคืนนี้เองนะครับ มาถึงตอนดึกๆนะครับ ผมเช้ามาผมก็รีบมาที่รถเลย เพราะว่า ทิ้งไว้หลายวันนะครับ คิดถึงนะครับ ก็ รีบมาดูรถนะครับผม คิดถึงแย่เลยนะครับ แม่แก่ จอดตั้งแต่วันที่น่าจะวันที่9วันที่10แหละ ผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็ จอดแล้วผมก็เดินทางกลับ ชัยภูมิเลย นะ ดูสิ ข้างในเป็นยังไง โอ้ แต่ข้างในผมปิดไอ้นี่ไว้นะครับ เพราะว่าเราไม่อยู่หลายวันเนาะ แดดบ้างอะไรบ้างนะครับ ปิดไว้ ข้างในก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอก เดี๋ยวถอดขั้วแบตไว้ เดี๋ยวต่อขั้วแบตก่อนนะครับ <coughs> นี่ ต่อขั้วแบตก่อน เดี๋ยวคิมล็อกมาขันก่อน ต่อขั้วแบตเรียบร้อย ก่อนจะสตาร์ท เดี๋ยวยกหัวดู น้ำมันเครื่องก่อนนะครับ รถจอดนาน ไม่มีหยดไม่มีซึมนะมีนิดหน่อยนะครับนิดเดียวนิดเดียวเลย นะเป็นเรื่องปกตินะครับของรถเก่า ที่เหลือก็ไม่มีอะไร ดู รอยซึมรอยรั่วของเบรกนะครับตรง ล้อนะครับไม่มีอะไรเลย ปกติดีนะครับ ดูก่อนดูข้างล่างก่อน ไม่มีอะไร โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวยกหัวดู ยกหัวดูความเรียบร้อย ดูน้ำดูท่านะครับ ดูมันเครื่องก่อน มันเครื่องผมก็ ถ่ายไปวิ่งได้ไม่กี่เที่ยวเองนะครับ โอเคอยู่นะครับน้ำมันเครื่องไม่ขาด ถ้าจะให้ชัวร์ก็ เช็ดแล้วก็เสียบเข้าไป ชักออกมาดูใหม่นะครับแต่ว่า น้ำมันเครื่องผม ถ่ายตอนวันที่เท่าไหร่เองนะครับ ยังไม่นานมานี้เอง ต่อมาก็ดูน้ำ น้ำก็ไม่ขาดหรอกครับ เพราะว่ารถผมเช็คอยู่ตลอด น้ำไม่ขาดนะครับ รถเช็คอยู่ตลอด โอเค ปิดฝาไว้ก่อน เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูว่ารถจอดนาน จะติดยากไหมนะครับ10 กว่าวันนะครับจอดไว้ ถ้าไม่ถอดขั้วแบตไว้แบตอาจจะหมดนะครับ เช็คความเรียบร้อย ของ คือดูทั่วๆไปแล้วครับ ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะติดไหม เอาหัวลงก่อน หัวก็ผุเยอะแล้วนะครับ ผุเยอะแล้ว มีตังก็คงได้เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนหัวเปลี่ยนอะไรทำไปเรื่อยแหละถ้ามีตังค์นะแต่ยังไม่มีตังค์ตอนนี้ก็คือ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับตอนนี้ก็ยังพอได้อยู่ เดี๋ยวมาสตาร์ทดูกันนะครับเช็คความเรียบร้อยเสร็จแล้ว ลองดูก่อนติดเกียร์ไหม เกียร์ว่างหรือเปล่า ลองดู อย่าเพิ่งไปเร่งมันนะครับ ให้เครื่องมันเดินไอ้นี่ก่อนค่อยเร่งนะครับ โอ้โห ยังได้อยู่นะ เดี๋ยวให้น้ำมันมัน เดินก่อนนะครับ เดินเบาไว้ก่อนนะครับ โอ้ สุดยอดจริงเลยแม่แก่ ครั้งเดียวเลยนะครับ ก็เดี๋ยว รอให้เดินเบาสักพักหนึ่ง นะครับให้เครื่องอุ่นๆแล้วก็ รอลมรออะไรก่อนนะครับจะขยับออกไปดูข้างนอกไปเช็คระบบฟืนระบบไฟมีหนูมากัดสายไฟไหมเพราะรถจอดนานจริงนะครับ10 กว่าวันนะครับ วันนี้วันที่25นะครับ ก็ประมาณ15 วันนะครับครึ่งเดือน ผมกลับตั้งแต่วันที่10นะครับ จอดถอดขั้วแบตไว้ เดี๋ยวรอลมเต็มแล้วก็ขยับออกไป เช็คข้างนอกนะครับตรงนี้มันแคบ เครื่องนิ่มๆเลยนะ ท้ายยังไม่ได้ทำนะครับ ยังไม่มีงบนะครับ เมื่อคืน ลองขอเงินแม่บ้านซื้อไฟท้าย คู่ละ 1,700 นะครับ แม่ <laughs> บ้านบอกว่า เงินมีจำกัดมากตอนนี้ <laughs> ก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อสติกเกอร์มาติดท้าย สติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ ก็ ติดไอ ตัววัดความเร็วนะครับ ซื้อมาเที่ยวนั้นไม่ได้ติดเลยนะครับ นี่ก็จะมาติดดูว่ามัน เป็นยังไงใช้ดีไหมนะครับ ติดมุมไหนดี มุมที่ไม่ เกะกะสายตา เดี๋ยวลองเอาติดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าแสงมันต้องแยงตาแน่เลยกลางคืน เดี๋ยวลองก่อนนะครับ ถ้าไม่ work ก็เดี๋ยวเอามาแปะไว้ตรงนี้ แปะไว้ตรงนี้เลย พวงมาลัยผมหาตัวดูดอยู่นะครับ ยังไม่มีตัวดูดแล้วก็ตั้งให้มันตรงนะครับ เพราะว่าข้างล่างมันปรับไม่ได้ ข้างล่างมันเขาเชื่อมตรงเกลียวตรงฝาปิดนะครับ มันปรับไม่ได้ นะฮะ ผมลองตั้งแต่ แรกแล้วนะครับผม มันปรับไม่ได้นะครับ ถ้าปรับได้ผมปรับแล้ว ก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ ไปเดี๋ยว ขยับรถออกไปดูทรงข้างนอกก่อนนะครับ รถ จอดนานดูซิว่า ไฟเฟยอะไรติดไหม นะครับ แอร์ยังเย็นปกตินะครับ เบรกยังดีอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวลงไปดูระบบไฟข้างล่างนะครับ เปิดไฟไว้ ไฟ เท่าที่ดูก็ยังติดครบทุกดวงนะครับไม่ขาด โอเคนะครับไฟติดครบทุกดวงเลย สวยงาม เดี๋ยววันนี้ถ้ายังไม่ได้งานจะใส่บังฝุ่นนะครับ บังฝุ่นที่ FC ให้มา FC นราธิวาสให้มานะครับเป็นบังฝุ่นของสามมิตรเดี๋ยวจะเอามาใส่ตรงนี้ มันจะได้ดูสวยๆเด่นๆหน่อยมีสีขาวตัดนะครับผมว่ามันน่าจะสวยนะน่าจะเข้ากันดีนะครับ โอเคเลย คิดถึงนะครับหายไปนาน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันมาลุ้นกันว่างานเที่ยวแรกผมจะได้ไปไหนนะครับตอนนี้รถไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับเดี๋ยวก็เอาไปเช็ค ลมยาง นะฮะเช็คลมยางเช็ค ไฟอะไรก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เนาะ ผมไล่เก็บผมทำพอสมควรเลยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะมีนิดๆหน่อยๆนะครับนิดหน่อยแค่นั้นเอง ก็ในใจอยากจะหนุน ท้ายขึ้นอีกสักนิ้วหรือ2นิ้วนะครับมันจะสวย ตอนนี้ท้ายมันด้อยอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ทำพร้อมกันกับตอน เปลี่ยนนางกวักนะครับนางกวักผมมัน ตัวงอมันหักไปนะครับมันเหลือแต่ตั้งเงี้ย เดี๋ยวหาซื้อนางกวักก่อน จะได้ทำทีเดียวเลยนะครับ โอเค รถ เช็คไฟเช็คอะไรเรียบร้อยแล้ว สวยงาม ได้เวลา modify นะครับ เตรียมความพร้อมรถ อันนี้ ที่FC ให้มานะครับ เป็นรอยนิดนึง รอยจาก เขาเอาพาเลทกระเบื้องวางทับ ผมจะใส่ตรงนี้นะครับ ให้มันตัดกันนะฮะ แต่ว่ามันอ่อนมันจะดูไอ้นี่หน่อย ไม่เป็นไรนะครับ เอาไว้กัน มันดีดขึ้นนะครับ ผมไปซื้อเหล็กฉากมาแล้ว เดี๋ยวเชื่อมติดตรงนี้ทำแขนออกมานะครับ มันจะได้ไม่กระเด็นขึ้นตรงนี้ เนี่ย เดี๋ยวเตรียมเหล็กเตรียมอะไรก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เตรียมเหล็กเรียบร้อยแล้ว เจาะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเอาใส่ นี่ ประมาณนี้ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ กันดีด เดี๋ยวให้ช่างเต๋าจัดการเชื่อมให้ ผมไม่เชื่อมนะครับ เพราะ กลัวเจ็บตา แล้วก็ข้างนู้นมันมีขาอยู่แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนใส่ข้างนู้นด้วยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์สะท้อนแสงตรงท้ายผมซื้อมาแล้ว เดี๋ยวให้เต๋าติด ให้ช่างเต๋าติดให้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เป็นการซ่อมบำรุงเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อกี้ โดนช่างแซวว่า อีกสักปีหนึ่งรถคันนี้จะใส่ของได้ไม่ถึง 20 ตันนะครับ เฟอร์นิเจอร์เยอะเหลือเกิน <laughs> นะครับ เพิ่มเติมมาเยอะ หนักขึ้นเยอะเลยนะครับ บังฝุ่นหน้า บังฝุ่นท้าย นะครับ เพิ่มมาเยอะ อันนี้ผมซื้อมาแล้ว เหล็กมาปิดท้ายนะครับ คิดว่าน่าจะใช้เหล็กธรรมดาปิดนะครับ เพราะว่า ไม่มีงบ ทำให้เขาทำเลเซอร์ ไม่มีงบนะครับ สอบถามราคาแล้วมัน 2,500 บาทนะครับ ก็น่าจะต้อง ใช้เหล็กธรรมดาปิดไปนะครับ ไม่เป็นไร ก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ ใส่บังฝุ่นตัวข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ จะเห็นออกมานิดนึงนะครับ ตัดกับสีเขียวพอดีนะฮะ ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อย ส่วนฝั่งนู้น เปลี่ยนใส่ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ดูสวยเหมือนกัน นี่ ก็เป็นประมาณนี้ นะ เห็นไหม มันจะแลบออกนิดนึงสวยดีนะครับ แต่ตอนวิ่ง กลัวว่ามันจะตีไปข้างหลัง อย่างเงี้ย น่าจะต้องตีอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนวิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เหลือติดสติกเกอร์ท้ายอย่างเดียวก็จบแล้วนะครับสำหรับงานวันนี้ ร้อนสุดๆเลย เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับงานเที่ยวนี้เที่ยวแรกนะครับ เที่ยวแรกผมได้ไปจังหวัดตรังนะครับ ก็ มีหน่วยงาน2ที่นะฮะ ก็เดี๋ยวรอเรียกขึ้นงาน ตอนนี้รอเรียกขึ้นงานนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ขึ้นไหมนะฮะ ไปแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ